This is my Thai living room.
สวยมาก ตัวนี้ตัวกระจก สวัสดีครับ ช่างอิฐมาทำงานด้านเครื่องเฟอร์นิเจอร์ อันนี้เป็นเครื่องไม้สัก เครื่องไม้สัก ของเก่าแก่อายุประมาณ 70-80 ปีได้แล้วเนี่ยนำมาจากเมืองไทย ครอบครัวทหาร ครอบครัวทหารผ่านศึก ได้เอามาจากเชียงใหม่ อันนี้สั่งจากเชียงใหม่เนี่ยเป็นลาย
ก็
ลายดอกทานตะวัน
หมดแล้ว
เครือ
เมื่อยปวดหลัง
ครบชุดเลยยังมีตู้มีเตียงอีกนะเนี่ย แต่อันนี้เฉพาะชุดไอ้โต๊ะ นี่ตัวโต๊ะด้านหน้าโต๊ะบาร์ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ แล้วมันจะมีตัวยาวอีก แล้วก็มีตัวแผงม่านนะฮะอันนี้เป็นตัวกระจกห้องแต่งตัว อันนี้ขา นี่ขา เป็นไม้สัก เมื่อก่อน การนำเข้าของเขาเมื่อก่อนขนมาทางเรือนะเมื่อเขาเลิกจากสงครามเวียดนาม อดีตทหารเก่า ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว อายุก็90 93 94 ได้มั้งตอนเสียชีวิตนะคนที่เป็นเจ้าของเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ แล้วเขามีลูก ให้ลูกรับมรดกต่อ แล้วก็มาบูรณะมาช่างอิฐได้มีโอกาสได้มาเขาเรียกว่ามาบูรณะมาซ่อมบางตัวก็มีมั่งนะตะปูถอนหรือเขาเรียกว่าการเข้าลิ่มเข้าไม้อะมันขนย้าย หลายที่หลายทางอันนี้ โยกย้ายมาหลายรัฐแล้วนะเนี่ย ก็อาจจะมาตกทอดถึงลูกสาว เลยรับมา นำมาใช้ เขาเรียกเก็บอนุรักษ์เอาไว้เสียดายเป็นไม้สักทั้งหมดเลย ก็ดูจากการ แต่ดูลายแกะสลักก็รู้แล้วว่ามันเป็น ลายเถา ลายเถา เขาเรียกว่าลายเถา ลายเครือไม้ และอันนี้ก็ เป็นลายดอกทานตะวัน แกะสลักด้วยฝีมือสมัยช่าง เก่า อันนี้เขาเรียกว่าช่างโบราณยุคสมัยใช้ ฝีมือใช้มือ นี่ฝีมือทางเชียงใหม่ เนี่ยเพราะว่าตัว ลูกเก้าอี้โต๊ะนี่ เขาจะ ด้านในเขาจะทำเป็นช่อง ว่างอย่างนี้ นี่เป็นแผ่นรองดูรู้เลยการเข้าสลักเป็นไม้กระดาน ไม้กระดานไม้สักนี่ นะอายุการใช้งานนี่จะทนทาน นี่ลาย สวยมาก ฝรั่งก็ชอบ เป็นการสืบอนุรักษ์ ยังมีตู้มีเตียง นะมีตัวฉากกั้น นะยังอยู่ยังเอามาทำไม่หมดวันนี้ช่างอิฐก็ ทำได้แค่นี้ก่อน สลักทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ย อันนี้ด้านข้างหลังข้างหลังก็ แกะสลักด้วยกระดานนะไม้ไม่ใช่ตีแปะ นะเหมือน รุ่นสมัยใหม่นี่เขาจะแกะแล้วเป็นไอ้นั่นแล้วเขาก็จะตี แปะเข้าไปแต่อันนี้แกะจากตัวแผ่นกระดานเลย นะเป็นลาย มันดูจะ งดงามมากเหมือนกับธรรมาสน์ เนี่ย ลายสวยมาก ก็ นำมา
นี่มันต้องยกเข้าบ้านนะ
ครับ
อันนี้ไม่ให้เอาไว้ค้างคืน
นะ เหรอ โอเคเดี๋ยวรอสักพักให้แห้งก่อนเนาะ
ดิ อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะ อันนี้เก็บเข้าไว้ข้างในบ้าน เพราะข้างนอกเนี่ยลมมันแรงมากเลย
34
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้
34